สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้พบกับรายการโชพราวด์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยค่ะในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์วิกฤตในตอนนี้กันค่ะ
ยิ่งคนที่เป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
ลำบากกันมากตอนนี้
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งคนที่เป็นลูกน้องก็ตาม
ค่ะ
พนักงานก็ลำบาก
ค่ะ
เพราะว่าพนักงานบางบริษัทเขาไม่ใช่เพียงแต่กินเงินเดือนอย่างเดียวเขาต้องมีการกินเปอร์เซ็นต์ด้วย
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าลูกค้าน้อยคนไม่จับจ่ายใช้สอยคนไม่มาใช้บริการ ยอดก็จะไม่ดี
ใช่ค่ะ
ยอดไม่ดีบางครั้งบางคนเนี่ย ผ่อนบ้านผ่อนรถ
อืมค่ะ
จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
เขาก็อาจจะขาดสภาพคล่อง
อืมค่ะ
ถ้าให้ AcharnCho แนะนำว่าเราควรอยู่ยังไงได้เราก็ต้องปรับตัว
ค่ะ
เหมือนที่เวลาเขาใช้คำภาษาอังกฤษว่า new normal
ค่ะ
ภาษาอังกฤษมันอาจจะสั้นนะแต่เวลาแปลเป็นภาษาไทยยาว
อืมค่ะ อยากจะยาวนิดนึงค่ะ
เราต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เช่น ถ้าคนเคยทำงานเป็นเชฟอยู่ที่โรงแรมดังเลยระดับ5ดาว
อืม
เราก็เปลี่ยนตัวเองอะว่าเราอย่าไปยึดติดกับอีโก้หัวโขนมากว่านี่เชฟนะ
ค่ะ
จะต้องอยู่โรงแรมดังระดับ5ดาวเรามาขายของอาหารตามสั่งก็ได้
อืมค่ะ
เราไม่มีร้านเราก็เข็นรถเข็นขายของก็ได้
อืมค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยเข็นขายของแต่รายได้มากกว่าทำงานประจำ
อ่าใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เพราะโดยปกติแล้ว สภาพทางสังคมและเศรษฐกิจเนี่ยต่อให้ไม่มีวิกฤตโรคระบาดเลยเราก็ควรจะหาอาชีพเสริมอยู่แล้ว
ถูกค่ะท่านอาจารย์
อย่างคนที่ทำงานประจำเป็นข้าราชการเนี่ยหลายๆคนเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็แนะนำว่าเลิกงานตอนเย็นให้ไปขายข้าว
อืม ค่ะ
หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่ารถพุ่มพวง
รถที่บอกว่ากับข้าวกับข้าวมาแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
กับข้าวกับข้าวแง่ไม่มีใครเขาซื้อของมึงแดกแน่นอน
<laughs> ต้องพูดยังไงคะถ้าเกิดว่า
ถ้ามึงประกาศว่ากับข้าวกับข้าวไม่มีใครเขาซื้อของมึงแดกเพราะว่า กินของมึงแล้วแดกของมึงแล้วมันก็จะรู้สึกเหมือนเพลียกับข้าวมันกับข้าว
อ๋อ <laughs> ต้องยังไงคะ ต้องประกาศยังไงคะ
กับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าว
อ๋อ
กับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าว
<laughs> อ๋ออย่างนี้คือว่าผู้บริโภคมาซื้อทันที
เฮ้ยรถกับข้าวมาเว้ย
อ๋อ
มันกระตุ้นหน่อยนี่
ดูมีความกระตุ้นนะคะ
ไม่ใช่กับข้าวกับข้าว ใครเขาจะมากินของมึงก็เขาไม่ซื้อหรอก
<laughs> ค่ะค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนใหม่
ไป หาน้ำขิงแดกมา
ทำไมคะ
เฮ้ยทำไมแค่
<laughs> เราก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เอาใหม่ไหมคะ
ไอ้เวลาพูดอย่างนี้เสียงดีแต่เมื่อกี้ตอนพูดกับข้าวมันแหบไปหน่อย
อืม
ลองดูใหม่ลองมาดู
กับข้าวค่ะกับข้าว
อันนี้ไม่ได้กับข้าว
อะไรคะ
ได้ส้นตีน
<laughs>
ทำเสียงให้มันเข้มกับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าว
หนูให้ผัวหนูค่ะเป็นคนพูด
อ๋อแชมเปญอ่ะ
ใช่ค่ะ
แชมเปญเนี่ย
ได้แน่นอนค่ะ
โอ้แชมเปญนี่น่าจะได้แชมเปญเสียงเขาได้เลย
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs>
จะเป็นเสียงมันใหญ่ เสียงมันคนใช้
อันนี้ก็พูดได้แน่นอนค่ะท่านอาจารย์
ปกติได้กันบ่อยกับแชมเปญนอนห้องเดียวกันบ้านเดียวกันอะ
ได้กันบ่อยค่ะ
เชื่อ
จริงค่ะ
ทำยังไงแบบตีชิงอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ
วันละคืนนึงก็2-3 รอบค่ะ
้โห คือเราถนัดเรื่องดนตรีไทยมาก
ใช่ค่ะชอบค่ะ
สากลไม่เอาเลย
ไม่ค่อยชอบสากลค่ะชอบเป็นดนตรีไทยค่ะ
โอ้โหใครเป็นคนเริ่มชิงก่อนแล้วใครฉับ
หนูต้องชิงก่อนค่ะ
อ๋อแล้วให้แชมเปญมาฉับทีหลังโอ้
ฉับถูกต้องค่ะ มุกตลกค่ะท่านอาจารย์
เวลาพูดเสียงแบบนี้เข้ากว่ากับข้าวเมื่อกี้นี่
จริงเหรอคะ
พูดพวกชิงฉับหนูก่อนอะไรได้
อันนี้ได้ค่ะอันนี้ถนัดค่ะ
ลองพูดชิงฉับเลย
ชิงฉับ
แล้วทำหน้า
ชิงฉับ ได้ไหมคะ
แล้วยกเอามาเอาอีกเยอะ
ชิงฉับชิงฉับได้ไหมคะ ถนัดค่ะถนัดเราถนัดเรื่องนี้ค่ะ
เป็นคนดูแล้วมัน ถ้าใครดูดเสียง กล้องดูดเสียงเหรอ
น่าจะใช่ค่ะมีปัญหาติดขัด
กล้องน่าจะมีปัญหาดูดเสียงนะเนี่ยเดี๋ยวตากล้องกับทีมงานหรืออะไรต้องไปดูให้ดีนะว่ามันเสียงมีปัญหาเปล่า
ค่ะ ค่ะเรามาถึงรถพุ่มพวงกันต่อดีกว่าค่ะท่านอาจารย์
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็คืออยากจะทราบ
เดี๋ยวหนูโดนเยอะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะโดนเยอะไปค่ะโดนตัดเยอะค่ะกลัวท่านอาจารย์เหนื่อย
อ๋อไม่ตัดเยอะหรอก
เอาลงหมดเลย
เอาลงหมดเลย
<laughs> เป็นมุกนะคะท่านผู้ชมเป็นมุกค่ะ
เป็นมุกหรือเรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะ
แชมเปญเป็นผัวเราจริงเหรอ
จริงค่ะ
แล้วเราก็ต้องเป็นเมียแชมเปญ
ใช่ค่ะแต่บางคืนก็สลับกันถ้าเกิดว่าผัวเหนื่อย
เราเป็นผัวแทน
ได้เป็นผัวแทน
โอ้ย ไอตอนแรกบอกเป็นมุกพอมึงเล่างี้กูเริ่มเชื่อแล้วแหละ ก็ไม่เป็นไรคนเรานะไม่ว่าจะ ต่างเพศ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเพศเดียวกัน
ค่ะ
เราสามารถรักกันได้
ถูกต้องค่ะท่านอาจารย์
เพราะว่ายุคสมัยนี้อะไรๆมันก็เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
จริงๆรักเพศเดียวกันหรืออะไรเงี้ยมันมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ค่ะแต่ก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแสดงออกใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยเปิดเผยไม่ค่อยแสดงออกแอปส่วนมากแอป
อืม ค่ะ
ผู้ชายก็จะแอปแมน
อืม
พอดูแบบเป็นแมนเป็นผู้ชายก่อนแต่เบื้องหลังเนี่ยโอ้โห ชอบกินขนมหวาน
ชอบกินถั่วดำ
โอ้ย เราอุตส่าห์เลี่ยงคำขนมหวานมาบอกถั่วดำอีก คนเขาก็รู้หมด
<laughs> เอาเหรอคะ
เดี๋ยว <laughs> เอาต่อ
รถพุ่มพวงค่ะ
รถพุ่มพวงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้ากับทุกวิกฤตโอกาสหรือไม่มีวิกฤตก็ยังขายได้
อืมค่ะ อืม
มันเหมือนเป็นการเอาตลาดมา delivery
ค่ะ
ส่งถึงหน้าบ้านเรายกตลาดสดไปไว้ในรถ
อืมค่ะ
แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ
อืมค่ะ
ในนั้นก็จะมีอาหารสดอาหารแห้ง
ค่ะ
ผักผลไม้
ผลไม้อืม
ขนมหวานอยู่ในนั้นหมดเลย
อืมค่ะ
โดยเราไม่ต้องออกไปนอกบ้าน
อื มอาจารย์ค่ะนอกจากจะมีการปรับตัวค่ะของผู้ประกอบการนะคะคนที่เคยทำอาชีพอื่นนะคะมาทำประกอบการเป็นรถพุ่มพวงเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกอย่างเงี้ยค่ะและนอกจากนี้ยังมี อย่างอื่นอีกไหมคะแนะนำผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
เพราะยุคสมัยนี้เขาใช้โซเชียลเป็นสื่อต่างๆที่คนเราบางครั้งไม่ต้องไปเปิดดูทีวีแล้วก็ได้
ค่ะ อื
ใช่ไหม
มค่ะ
เราก็ใช้เนี่ยมีสมาร์ทโฟนมีอะไร
ค่ะ
เราใช้สมาร์ทโฟนในการขายของได้
อื
เป็นธุรกิจออนไลน์เป็นการขายของออนไลน์
ม ค่ะ ค่ะ
ยุคสมัยนี้นะถ้าเผื่อว่าเราคิดว่าเราเรียนสูงๆต้องไปจบปริญญาตรีโทเอกอะไรแบบนั้นอะไปทำงานจำไปทำงานอะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะหากินยากนะ
อืม
แต่สิ่งที่หากินแล้วก็สะดวกสุด
ค่ะ
ณเวลานี้นะยิ่งมีสถานการณ์โรคระบาดเช่นนี้ ธุรกิจออนไลน์
ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ถ้าว่าดีที่สุดไหมถ้าคนไม่ถนัดเขาก็บอกไม่ดี
อืมค่ะก็ใช่
แต่ถ้าคนฝึกแล้วคล่องแล้ว
ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าดีที่สุด
อื
เราจึงไปสรุปไม่ได้ว่าดีที่สุดไหมแต่ถ้าคนถนัดใช้สมาร์ทโฟนใช้สื่อออนไลน์
ม อืมค่ะ ค่ะ
เขาจะบอกว่าสิ่งนี้ดีที่สุดเพราะว่าสะดวก
อืม ค่ะ
อย่างพราวถ้าขายของออนไลน์พราวสามารถเดินทางไปต่างจังหวัดที่ไหนก็ได้
ค่ะ
ไปต่างประเทศก็ได้
อืม
เครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กมันโยงใยทั่วโลก
อืมค่ะถูกค่ะท่านอาจารย์
ถูกไหม คลิกแป๊บเดียวปรึ๊ด
อ่าค่ะ
คนเห็นเต็มเลย
อืมค่ะ
คุณสามารถโพสต์ไลฟ์ Facebook
ค่ะ
หรือโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณถนัด
ค่ะ
คุณขายของได้
อืม
บางคนก็ถามว่าแล้วขายอะไรดีครับอาจารย์
อืมอืมค่ะ
อาจารย์ก็แนะนำได้แต่ไม่รู้หนูจะขายอะไร
<laughs> แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลหรือเปล่าคะท่านอาจารย์
ความถนัดส่วนหนึ่งแล้วก็
ความชอบ
ความชอบก็อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ความมุมานะความเพียรพยายาม
อืม ค่ะ
ความเพียรพยายามตรงนี้ที่อาจารย์บอกก็หมายถึงว่า คุณอย่าไปขายสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืมค่ะ
ไม่ได้
ทำไมคะท่านอาจารย์เราอยากขายน้ำพริกแล้วก็ขายแค่น้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
ถ้าคุณขายของอย่างเดียวเลยคุณอยู่ยาก
อืม
เพราะถ้าคุณไม่ได้มีเพจที่คนติดตามอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆตลอดหรือคุณไม่ได้ไปยิงแอดโฆษณาอะไรเยอะแยะขนาดนั้นคุณมีแค่เพื่อนใน
ค่ะ อืม
Facebook คุณ
อืมค่ะ
เพื่อนมันเหมือนเดิม
อืมอ๋อก็จริงค่ะใช่
แล้วของเหมือนเดิม
อืมใช่ค่ะ
เขาก็จะซื้อของคุณเหมือนเดิมทำไมอ่ะเพราะไอ้คนคนนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะซื้อน้ำพริกไป
อ่าก็จริงค่ะ อาค่ะ
ยังกินไม่หมดจะซื้อเพิ่มทำไมอ่ะ
อืมค่ะ
บางคนบอกก็เพิ่มไงเพิ่มน้ำพริกปลาร้าปลาจอมนะแต่คนบางคนเขาไม่กินปลาร้าล่ะ
อ
เขาจะไปซื้อของคุณทุกอย่างไหม
ืม อืมก็ไม่ค่ะ
ก็ไม่ทุกอย่างคนไม่กินเนื้อสัตว์เขาก็ซื้อน้ำพริกนม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ศิษย์ AcharnCho มีน้ำพริกมังสวิรัติน้ำพริกเจโอเคไม่กินเนื้อสัตว์ก็ซื้อได้
ค่ะ อ๋ออื ม อ๋อค่ะ
แต่บางคนอยากจะกินปลาร้าอีกอยากจะแซ่บ
อืม อืม
เขาก็จะซื้อน้ำพริกปลาร้าจริงที่ไม่ใช่ปลาร้าเจ
อืมค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องขายหลายน้ำพริกถ้าคุณจะขายน้ำพริก
อืม อืมค่ะ
แต่คุณขายน้ำพริกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อีก
อืม
คนบางคนไม่ชอบกินเผ็ดอีก
อาก็จริงค่ะท่านอาจารย์
คุณก็ต้องขายอย่างอื่นขายอาหารแห้งเพิ่มไปอีก
อืม อืม
บางคนบอกก็ขายอาหารแห้งแล้วอาหารก็ขายแล้วเขาซื้อไปแล้วอาหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ซื้อไปแล้วจะมาซื้อของซ้ำมันก็ยากมันต้องให้หมดก่อน
อืมอ๋อใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
มันต้องให้หมดก่อนของคนคนเดิมเพราะคนบางคนเขาไม่ได้ซื้อฝากใคร
อืม
เขาไม่ได้มาเหมา
ค่ะ
เขาซื้อเพื่อไปบริโภคเอง
อืม
เราจึงต้องขายเพิ่มนอกจากขายน้ำพริกคุณก็มาขายเสื้อผ้าเพิ่มอีก
อืม อ
เสื้อืผ้าเพื่อนยังไม่ซื้อนี่
ม อืมอืม
เพื่อนเห็นชอบสวยเพื่อนก็ซื้อต่อ
เอาทุกทางขายทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปฟิกอย่าไปกำหนด
ค่ะ
ว่าเราจะต้องเป็นแม่ค้าขายอะไร
อืม
ขายทุกอย่าง
อืม
อุปโภคบริโภคขายหมด
อ๋อค่ะ
จะเป็นของกินหรือของใช้เราต้องขายให้ได้ทุกอย่าง
อืม อ
เราอืย่าไปกำหนดเพราะดวงชะตาของเรามันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตามการกระทำของเรา
ม อืม
ขายทุกอย่างจะได้เงินทุกทาง
อืมค่ะก็ใช่ค่ะขายทุกอย่างได้เงินทุกทางค่ะท่านผู้ชม